ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาตลอดแนวชายแดนของเจ็ดจังหวัด และในช่วงนี้เองก็เกิดกระแสคำสาปชัยวรมันขึ้นในโลกโซเชียล คำสาปชัยวรมันเจ็ดประการที่ว่ากันว่าผู้ที่สาปก็คือพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ทรงสาปผู้ที่ทรยศต่อพระองค์และลูกหลานของพระองค์ คำสาปเจ็ดประการนั้นมีดังนี้ ผู้ที่ทรยศต่อเราและลูกหลานของเรา หนึ่ง จะถูกทำลายจนสูญสิ้นด้วยลูกหลานของวรมัน สอง จะตกอยู่ภายใต้การปกครองของผู้อื่น สาม จะเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองชั่วลูกชั่วหลาน สี่ จะตกเป็นทาสของคนอื่นตลอดไป ห้า จะต้องเผชิญกับหายนะภัยพิบัติทางธรรมชาติ หก จะไม่มีวันรบชนะลูกหลานของวรมัน เจ็ด จะล้าหลังไร้ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา คำสาปทั้งเจ็ดประการของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งถูกระบุว่าพบอยู่ที่ศิลาจารึกของปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ และก็ยังเชื่อกันว่าผู้ที่ถูกคำสาปนี้ก็คือพระเจ้าแตงหวานหรือพระองค์ชัยหรือพระเจ้าตะซอประแอมทาสปลูกแตงที่โค่นล้มบัลลังก์พระเจ้าชัยวรมันที่เก้ากษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์วรมัน คำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งที่สลักไว้ในศิลาจารึกของปราสาทตาเมืองธม จะมีจริงหรือไม่ในคลิปนี้เราหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมแล้วค่ะ ศิลาจารึกที่ค้นพบได้จากปราสาทตาเมืองธมมีทั้งหมดสิบสี่ชิ้น ศิลาจารึกจำนวนสิบสองชิ้นได้ถูกนำมาเก็บและจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ ส่วนศิลาจารึกที่เหลืออีกสองชิ้นติดอยู่กับตัวปราสาทตาเมืองธม เราเดินทางมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ เพื่อมาชมศิลาจารึก วัตถุโบราณของจริงๆที่ค้นพบได้ที่ปราสาทตาเมืองธม ศิลาจารึกสิบสองชิ้น ที่ถูกค้นพบที่ปราสาทตาเมืองธมส่วนหนึ่งนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์อีกส่วนหนึ่งก็ถูกเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เช่นเดียวกัน นอกจากเราจะมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วเราก็ยังมาค้นหาความจริงให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าคำสาปพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งทั้งเจ็ดประการที่ถูกระบุว่าสลักไว้ที่ศิลาจารึกของปราสาทตาเมืองธมนั้นมีจริงหรือไม่ เราได้สอบถามนักโบราณคดีและเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์ ว่ามีศิลาจารึกคำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งที่สลักไว้ในศิลาจารึกของปราสาทตาเมืองธมหรือไม่ ทุกท่านที่เราได้สอบถามล้วนแต่ตอบตรงกันว่ามีคำสาปที่สลักอยู่ที่ศิลาจารึก ที่ค้นพบที่ปราสาทตาเมืองธมแต่ไม่ใช่คำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง คำสาปที่พบในศิลาจารึกของปราสาทตาเมืองธม มีสามชิ้นด้วยกันศิลาจารึกที่สาม มีการสลักคำสาปแช่งว่าผู้ที่ช่วยดูแลปราสาทก็ขอให้เสวยสุขในสวรรค์ ผู้ที่ทำลายปราสาทก็ขอให้ตกนรกตราบเท่าที่พระพรหมยังมีสี่พักพระศิวะมีสามเนตรและพระนารายณ์มีสี่กร ศิลาจารึกอีกหนึ่งชิ้นกล่าวถึงดินแดนอาณาเขตทรัพย์สมบัติที่ถวายแด่เทวสถานสาปแช่งผู้ที่ขาดคุณธรรมให้ตกนรกตราบเท่าที่พระจันทร์และพระอาทิตย์ยังมีอยู่ และศิลาจารึกที่ห้าซึ่งเป็นศิลาจารึกที่สำคัญ และมีคนบอกว่า คำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันเจ็ดประการได้สลักไว้ที่ศิลาจารึกที่ห้านี้ จริงๆแล้วศิลาจารึกที่ห้ามีการสลักคำสาปแช่งเอาไว้ค่ะ แต่ไม่ใช่คำสาปแช่งทั้งเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง ศิลาจารึกที่ห้าได้กล่าวถึงรัชสมัยปีพศที่สร้างปราสาทตามเมืองธมก็คือพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งทรงมีราชโองการสั่งให้ขุนนางของพระองค์เป็นผู้ดูแลปราสาทไม่ให้ผู้ใดเข้ามาดูแลพร้อมกับคำสาปแช่ง หากผู้ใดมาทำลายและลักขโมยสมบัติและสิ่งที่พระองค์นำมาถวายแด่เทวสถานของปราสาทตาเมืองธม ก็ให้มีอันเป็นไปตกนรกชั่วกับชั่วกัน ทั้งหมดนี้ก็คือคำสาปในศิลาจารึกที่ค้นพบที่ปราสาทตาเมืองธม ซึ่งก็ชัดเจนว่าไม่มีคำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งที่ว่ากันว่าพระองค์สาปแช่งผู้ที่ทรยศต่อพระองค์และลูกหลาน สลักอยู่ในศิลาจารึกทั้งสิบสี่หลักที่ปราสาทตาเมืองธมเลย ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยืนยันถึงคำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ที่สาปผู้ที่ทรยศต่อพระองค์และลูกหลาน คำสาปนี้อาจมีอยู่จริงแต่ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ อาจจะเป็นเรื่องที่บันทึกไว้ในพงศาวดารเป็นเรื่องเล่าหรือเป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ปราสาทตาเมืองธมจะสร้างในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง แต่ผู้ที่สร้างก็คือพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง พระราชโอรสของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง มีความเป็นไปได้ว่าการสร้างปราสาทตาเมืองธมจะเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง แต่อาจจะมอบหมายให้พระราชโอรสเป็นผู้ดูแลการสร้างเพื่อถวายแด่พระองค์ ถึงแม้ในช่วงนี้เราจะไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทตาเมืองธมได้ แต่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวัตถุโบราณที่ค้นพบได้จากปราสาทตาเมืองธม ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ มีวัตถุโบราณหลายชิ้นที่ค้นพบที่ปราสาทตาเมืองธมและปราสาทอื่นๆที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑ์ยังมีส่วนจัดแสดงอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ อย่างเช่นประวัติความเป็นมาของจังหวัดสุรินทร์ ผ้าไหมสุรินทร์ วิถีชีวิตชนเผ่าชาวกุยเลี้ยงช้าง และนอกจากนี้ทางพิพิธภัณฑ์ยังได้อนุญาตให้เรากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุโบราณที่ทางพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดง ซึ่งมีอยู่สามจุดด้วยกัน จุดแรกมากราบสักการะพระไภสัชยคุรุไวทุริยประภา คือพระพุทธเจ้าด้านการรักษาโรค และองค์บริวารอีกสององค์ก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะขอพรด้านสุขภาพ ให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรง หายจากโรคภัยไข้เจ็บ จุดที่สองเป็นวัตถุโบราณ เป็นองค์พระพิฆเนศ จุดนี้ส่วนใหญ่กราบสักการะและขอพรให้ประสบความสำเร็จในชีวิต จุดที่สามพระพุทธรูปทรงเครื่องปางประทานอภัย จุดนี้ก็ขอพรให้มีความสงบสุขร่มเย็น ล้วนแล้วแต่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตทั้งสิ้นค่ะ เราไม่แน่ใจว่าคำสาปเจ็ดประการของพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งจะมีอยู่จริงหรือไม่ แต่เรื่องที่เป็นจริงแน่นอนก็คือ ปราสาทตาเมืองธมอยู่ที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ อยู่ในอาณาเขตของประเทศไทย นี่คือเรื่องจริงค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ